แก้วขนเหล็กค่ะ เม็ดนี้นะคะเป็นแก้วสามกษัตริย์ค่ะ ประกอบไปด้วยแก้วขนเหล็ก แก้วกาบเงินกาบทอง และปวกค่ะ เป็นแก้วขนาด หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดสาม เซนติเมตรค่ะ ขนาด หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดสาม เซนติเมตรนะคะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นแหวนหญิง แหวนชาย จี้ห้อยคอ หรือว่าพกพาติดตัว หรือว่าวางบูชาได้ค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เป็นแก้วที่ไม่พบเจอง่ายๆนะคะ ด้วยว่าเป็นแก้วสามกษัตริย์ที่มีการรวมตัวกันของแก้วขนเหล็ก แก้วกาบเงินและกาบทอง และมีปวกค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าด้านล่างนะคะจะเป็นปวกค่ะ เป็นปวกทองปวกเงินค่ะ และปูพื้นด้วยกาบเงินนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผ่นกาบทองค่ะ ชัดเจนนะคะ เมื่อเรานำมากลิ้งกับแสงเราก็จะเห็นค่ะว่ามีกาบทองแผ่นที่สวยงามนะคะ เส้นขนเหล็กของเม็ดนี้นะคะ ลักษณะการขึ้นเขาจะขึ้นเป็นลักษณะกอค่ะ ขึ้นจากปวกนะคะ และมีบางเม็ดบางเส้นค่ะที่เรานำมาต้องกับแสงนะคะ เราก็จะเห็นชัดเจนว่ามีเส้นไหมทองร่วมด้วยนะคะ ถือว่าแก้วเม็ดนี้เป็นแก้วที่มีหลากหลายประเภทรวมตัวกันนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ จะเห็นนะคะว่าบางมุมเราจะเห็นเลยค่ะว่ามีสีเงินเป็นไหมเงินนะคะ สีทองเป็นไหมทอง และสีดำคือเส้นขนเหล็กค่ะ เม็ดนี้เส้นขนเหล็กค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ จะขึ้นตรงปวกค่ะ ลักษณะกอนะคะ ถ้าเรามองผ่านแสงเราจะไม่เห็นเลยค่ะว่าเม็ดนี้มองทะลุผ่านได้ ด้วยว่าด้านล่างของแก้วนะคะ เขาปูพื้นด้วยกาบเงินทั้งเม็ดเลยค่ะ มีกาบทองลอยอยู่ในเม็ดสวยงามนะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแก้วที่มีหลากหลายประเภทอยู่ในเม็ดเดียวกันนะคะ เด่นๆก็จะเป็นแก้วขนเหล็กค่ะ สหชาติร่วมกับกาบเงิน กาบทอง ปวก และไหมเงิน ไหมทองค่ะ ขนาดเม็ด หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดสาม เซนติเมตรนะคะ ทำแหวน ขนาดสวยพอดีเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจแก้วเม็ดนี้สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ